สวัสดีครับผมครูฮีโร่นะครับ วันนี้ครูฮีโร่ก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ โอเน็ตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับ
พ่อคุยกับใครอะคะ
วันนี้ครูฮีโร่ก็จะ พูดเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง เลยละกันในข้อสอบปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า นะครับ root สอง root แปด root สิบแปด root สามสิบสอง นะครับ กระบวนพวกนี้เนี่ยเราต้องทำให้อยู่ในรูปของตัวเลขที่ ที่สามารถหาคำตอบได้ ก็หมายความว่า root สอง root แปด root สิบแปด root สามสิบสอง เนี่ยต้องทำให้เป็น square root ที่เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยมันคือ square ตัวสองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูฮีโร่จะขยายนิดหนึ่งนะครับ มันคือหนึ่งนะครับหนึ่งนะฮะ อันนี้แปดเนี่ยมันเกิดจากสอง root สองโอเคไหมครับ ส่วน สิบแปดเนี่ยมันเกิดจาก เอ่อ สาม root สองนะครับ ส่วน สามสิบสองเนี่ยมันเกิดจากสี่ root สองนะครับ ทั้งหมดเลย อ่าบวกกันกับหนึ่ง root สองทั้งหมดเลยมันยกกำลังสองโอเคไหมครับ ต่อจากนั้นเราทำไงต่ออีกนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ดึง square root สองออกนะครับ ตัวข้างในก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่นะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ต่อจากนั้น root สองก็คูณกันกับสิบนะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองทีนี้เรากระจาย ออกมาก็จะได้สองกำลังสองก็กลายเป็น root สองกำลังสองก็กลายเป็น root สี่ root สี่ออกมาก็คือสอง สิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากันกับสองร้อย สองร้อยมีค่าเท่ากันกับข้อไหนครับ มีค่าเท่ากันกับข้อไหนเอ่ย นี่ไงคือข้อที่สี่นั่นเองนะครับ
เย่
เย่ดีใจจังเลยนี่คือสองร้อยนะครับ